อืมอืม นานานา เหม็น ฉันสักหน่อย เอา ก็ เธอมีเวลาให้กับฉันสักหน่อยนะนะนะ นะนะนะเพราะฉัน กลัวกลัวเธอคิดและดูออก ค่ะข้างล่าง เป็นปากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งกันค่ะ เฮ้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็มาดูปลาจะสวยกันเลยค่ะ วันนี้อยู่บ้านปลากัด วันนี้นะคะ อยู่บ้าน อยู่บ้านที่เขาเลี้ยงปลากัดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลากัดกันเลยค่ะ มาเลย มาเลยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่สุดงามนี่ค่ะ นะคะ คือปลากัด ค่ะ นะคะ โอ้ย มาดูทางนี้กันดีกว่า กันดีกว่า จ้องแล้วนะคะจ้องแล้ว โอ้ยตาลายเหรอ ว้าวตาลายหมดแล้ว
พอแล้วเหรอ
ไม่ยังที เรื่องพูดมั่งดิ
ไม่เอาค่ะพูดไม่เป็น
ขานพูด ฮะ น้ำเหม็นยังเข้าไปแล้ว ดูกันชื่อค่ะ ตรงค่ะ ค่ะ ก็นี้นะคะ พี่แกงพี่กิงพี่กิง
อ๋อ
นี่หันมาล่ะ
อืมไม่เอา
มันติดอยู่นี่พี่อม
อืมช่างมัน มันเยอะแล้ว นี่หรอ
กินผักเดียวนะคะ
ให้มันกินไหมนะปลาไหม
ถ้ามาอันต่อไปโอ้ยกระชน
มันปองมันเลย
อืม อืม มีมันเต้นกันเว้ยรู้
อืม
พี่ได้นอนแล้วเผื่อนได้เดี๋ยว กินไม่เถอะลูกน้ำมีมา ตัวนี้เยอะเลยไม่ต้อง
แกแกแก
พอ
ถึงเวลาอุ้ย เพลงไป
พอ พอ
อืมปิดปากขวดเลย
เอา เอาดิก็
สี่ตัวนี่ห้าตัวเลยค่ะ
นะ
ขอตอนนี้เหรอ
นี่นะครับโฉมหน้าผู้ชนะของเราข้างบนนี้นะครับโอ้มันสวยมากเลยครับ
กระโจมหน้า
ให้รางวัล
ผู้ชนะกินมากไม่ค่อยดีนะครับ เพื่อนกัดอ้วกแตกครับ ปลาทุ่งใหญ่นะครับ ปลาน้องทุ่งใหญ่ครับตัวนี้
อืม
กลิ่นหอมนี่ครับ ปลาชอบ ปลาตายไวครับ
กินเร็วจัง โอ้ยเจ็บ โอ้ย ทำไม ชอบ ข้างล่างตอนนี้มันสีซีดจัง
มันหยิกกินด้วยนะ ไหนอะ
เอ้ข้างล่างเนี่ย
มันไม่บานไง มันไม่สบาย
สีซีดมาก
ที่ให้อาหารนี่กินไหม
กิน ไม่กิน สีซีด บาละบาละ
อืม
บาละ อืมอืมสีมันเริ่มมาแล้ว อยากดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่เปิดไฟแล้วไหม ฮะคือบ้านเลี้ยงปลากัดกัน
อืม
อืม สักหน่อยนะ
อืม เอา ทางนู้นโดดได้เองปะ
อืม
โดดกวดอะ
ไม่กินไม่แล้ว
ทางนั้นนะ
อืม สี่ห้าตัวนู้นยังอยู่เต็มเลยเลย แปดตัวนี่กินแล้วจ้ะ
อืม
มันกินในเยอะเอ็ดปะนี่
ปลาตัวนั้นมันกินดิ
เหม็น
ไม่มีเท่าไหร่ใช้ได้ ใช้เช็ดนี่มันกินน้ำ
ปิดกันเลยค่ะ
ปิดให้มันกินก่อน มันจะไปมั่วใคร
อ๋อ ค่ะ ปิดแล้วกันแล้วนะคะ
ไม่ได้กินมันหรอไหม
นะคะ
กินมาแล้ว
ที่บอกกันนะคะว่านี่คือ
ให้มากินแล้ว
จะให้ดู
โอ้ยนู่น
อันนี้คือบ้านปลากัดนะคะมันคือเป็นเออมันคือแบบบ้านปลากัดค่ะบ้านปลากัด
จริงนะ
พาไปดูอะไรสักอย่างนึงค่ะ แล้วจะพาไปดูหมูด้วยค่ะ ค่ะอันนี้เราอยู่ที่ว่าบ้านช่วยเขาขายแต่จริงเนี่ยมันมีไก่ด้วยนะ ที่แต่ว่าไก่ ของของ นะมันจะไม่มานะคะ มันจะมาตอนสายสายนู่นนะคะ เนี่ยค่ะไก่แจ้นะคะไก่แจ้ แจ้ นะ ค่ะ มามาดูหมูค่ะ ค่ะโอ้ยเว้ยเว้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หมู เหม็นมากเลยเหม็นมากเหม็นมาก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  มากเนี่ยค่ะไก่นะคะนุ่มหมาค่ะโอ้ยหมูหมูค่ะ หมูมาตาไก่นะคะ ฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อย ง่ายเลย นี่มาชิมนะพาไปดูปลากับกันค่ะ นะคะไปดูกันต่อโอ้ย ไปเล้าหมูมาเมื่อกี้อืม อะไรพี่อมสลับน้ำไปมา คิดคิดแล้วคิดว่า
ไม่ต้องจริงนะไม่วางที่นะ ติดปากขวดเพตัวนี้
โอ้ เป็นนับพันล้าน ฮะ พี่อมเซ็นหมดกระป๋องเลยเหรอ
อืม
ป๋อง นี่คะ ก็พาดูกันค่ะ โอ้มีจดหมายเข้าแล้วกลุ่ม
เอา
อืมกันนะกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย